สบายดีทุกคนพบกับซ่องมิสตุกตาการตลาดฮันอาหารเนาะมอนี้ตุกตาสิพาทุกคนมาเฮียนหู้วิธียิงแอดโฆษณาก่อนที่เฮาจะไปยิงแอดโฆษณาสิ่งที่เฮาจะต้องเหตุกนก็นคือ,อเพิ่มบัตรเดบิตหรือบัตรเครดิตลงไปใน Facebook เนาะเพื่ออย่างเพื่อ Facebook จะได้หักเงินในนั้นตอนเที่ยวยิงโฆษณาเฮายิงโฆษณาไปแล้ว Facebook จะได้มีช่องทางในการหักเงิน ขเาเานะแต่อขอย้ำเด้อว่าเหตุในโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนาะเหตุในโทรศัพท์มันจะกลุมเป้าหมายบาค่อยคอม่นตปไหนเขาเข้ามาในหน้า Facebook ปกติของเฮาเนี่แหละแล้วมาบนไดต่อมาหนี่เลยทุกคนเบิ่งบนนี่เด้อดูเพิ่มเติมทุกคนกดบนนี้กดเข้ามาบนนี้แล้วเลื่อนขึ้นมาเนาะเลื่อนขึ้นมาเขาจะเห็นตัวที่เขียนว่าตัวจัดการเพจไอตัวตัวจัดการโฆษณาเขากดเข้าไปเลย แล้ว Facebook จะนำเขามาหน้าน,นี้เนาะหน้าน,นี้เขากดไปสายกดไปที่ตั้งค่านี่เนาะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ต้องเหตุทุกคนเนอ้อเพราะว่าถ้าเขาบ่เหตุเขาจะบ่สามารถยิงโฆษณาได้เพราะว่า facebook จะบบสามารถหักเงินเขาบ่นไหนสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกที่ต้องเหตุก่อนที่จะไปยิงโฆษณาก่อนเท่าจะไปสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อนเท่าจะไปสร้างกลุ่มเป้าหมายก่อนเท่าจะไปเริ่ม เฮียนยิงแอดเฮาต้องเห็ดสิ่งนี้ก่อนเนาะแล้วมากดบลอนี่การตั้งค่าการสำหรัเงินให้มากดบล็อนี่เนาะกดตบบอนี้เข้ามาแล้วมากดบลอนี้เพิ่มวิธีสำหระเงินแล้วเฟซบุ๊กจะพาเข้ามาหนานี้เขากะไปถัดไปเลยเขาเขากดเขาติดคำว่าทัดไปเลยเนาะเพราะว่านี่นี่บัตร เดบิตหรือบัตรเครดิตมันจะอยู่ตรงนี้เฮากดไปเลยเฮาจะบัวไส้ตัวนี้ตัวนี้หนี่ตุ๊กตาคิดว่ามันบวสะดวกตัวนี้เฮาไส้ตัวนี้ดีกว่าบัตรเดบิตก็คือบัตรอีทีเอ็มของเฮาเนาะเฮาไส้บัตรนี้ดีกว่าเนาะทัดไปเลยแล้วเฟซบุ๊กจะพาเฮามาหน้านี้หน้านี้แมนหยังหน้านี้แหละทีเฮาต้องมาใส่ขอมูนบัตรของเฮาเนาะตัวนี้ตัวที่หนึ่งซื้อบัตรนี่แมนหยังแมนซื้อของเจ้าของบัตร ใน Facebook อนุญาตให้ซื้อให้บัตรไผ่ก็ได้ที่ยิงโฆษณาบ่จาเป็นต้องเป็นเจ้าของ Facebook บ่จาเป็นต้องเป็นเจ้าของแอคเคาท์เอาของไผ่ก็ได้มายิงเอาของพ่อของแม่ก็ได้มายิงแต่ต้องเป็นซื้อที่ตรงกับเลขบัตรของเฮาต้องเป็นซื้อเดียวกันเนาะสมมุติว่้อนี้เจ้าหยืมของน้องมายิงอ่าเจ้าก็เอาซื้อน้องที่อยู่ในบัตรหันไซน้มสกุล หมายเลขบัตรหมายเลขบัตรนี่แมนหยางหมายเลขบัตรนี่แมนหมายเลขที่อยูหน้าบัตรอีทีเอ็มของเขาหะนะหน้าบัตรอีทีเอ็มของเขาและหมายเลขบัตรที่อยู่หน้าอีทีเอ็มของเขาที่มันยาวหะนะทุกคนเอาใส่โลดเนาะและกะอันนี้ตัวนี้แมนหยางตัวนี้แมนวันเหมือนไอยุเนาะสมมติว่ามันเลขมันสองหลักนะทุกคนมันจะอยู่ใกล้ๆกันกับมันจะอยู่ใกล้ๆกันกับเลขเลขบัตรนี่แหละตัวนี้นี่นะ และตัวนี้แมนหยางตัวนี้แมนเลขสามหลักที่อยู่หลังบัตรเนาะตัวนี้นี่ทุกคนเอาบัตรอีทีเอ็มของตัวเองขึ้นมาเบิ่งได้ว่ามันมีเลขพวกนี้บอมันมีทุกอันเลยเนาะบัตรอีทีเอ็มถ้าใครเอาบัตรไทยเหตุตามที่ตุกตาบอกนี่เลยแต่ถ้าใครอยู่ล้าเป็นคนล้าอยากยิงได้บอได้คือกันบัตรของคนล้าที่สามารถยิงได้แมนบัตรหยางแมนบัตรมาสเตอร์คัทที่อยู่ในแอปธนาคารการค่าที่อยู่ในแอปธนาคารการค่าเนาะ บัตรนั้นจะเป็นบัตรทีสามารถซื้อเครื่องออนไลน์ได้ทุกสนิทเลยซื้อ s o อปบี้ a a ซ a หรือว่า s o อปบี้ล a ซ a หรือว่าจะซื้อเครื่องจากจีนสามารถซื้อได้ในบัตรนั้นเจ๋ง <c oughs> ขนาดเลยทุกคนถ้าภผ่โบมีต้องไปสมัครไว้แล้วมันอยู่ในแอปธนาคารกันค่านั่นแหละมันซื้อว่าบัตรมาสเตอร์คัทเดยดตุกตาสีเอาภาพขึ้นนะเจอให้เบิงว่ามันบัตรนั้นมันเป็นแนวใดเนาะและก่อนอื่นที่เฮาสิ มาเปิดยิงเฮาต้องเข้าไปในธนาคารแล้วให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเปิดระบบออนไลน์ให้ก่อนเพราะว่าก่อนที่ตุกตาจะมายิงคือกันยูไทยคือกันต้องเข้าไปธนาคารแล้วจแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารบอกให้ข้าเจ้าเปิดเป็นระบบออนไลน์ให้มันจึงสิสามารถเชื่อมต่อกับ f a c e b o o k หรือมันจึงสิสามารถ เฮ็ดธุรกรรมทางออนไลน์ได้เนาะโอเคทุกคนพอที่นี่นเขาใส่ทุกอย่างครบแล้วเขาก็กดบันทึกบนนี้กดบันทึกแล้วกระเซตจ้นเลยบ่มีอย่างละทีนี้ เฮาก,กดบันทึกแล้วเสร็จสิ้นแล้วเฮาก็ออกมาเนาะเดี๋ยวอีพีสองตุกตาสิพาทุกคนไปสั่งกลุ่มเป้าหมายสั่งกลุ่มเป้าหมายแมนเฮาสิยิงไปหาไผ่และยิงไปแข่งใดยิงไปประเทศใดาไผ่ที่เบงมฮอดตอนนี้มีคําถามนอกเหนือยอย่างจากที่ตุกตาสอนอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ต์นี้ได้เลยตุกตาจะได้ไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะมาเฮียนหู้ไปพร้อมๆกันและอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปเนาะที่จะได้กลับมาถกทวนอีกครั้งหนึ่งเพจก็ถูกใจเพจไว้นะจ๊ะมีความหู้สาระดีๆลงใน ในเพจนี้ตลอดเลยสำหรับคลิปนี้สบายดี